จ้า ใส่มีดดวงน้อยตัดซูชิมือนี่ สู้ไปก็จะเต็มบายออก จ้า มามามา มาสู่ มื้อนี้สมัยใส่มีดดวงน้อยค่ะเอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังปังด้วยจ้า จ้าเนาะ ตัวนี้สิสิเฮ็ดหน้าโลนด้วยจ้าเด้อบัดนี้เด้อสมัยได้จ้าเด้อให้เฮงปังปังรายงานวันพุธจ้าวันนี้วันพุธด้วยจ้า สู้ไปน้ำสมัยด้วยจ้าเด้อเพื่อนเพื่อน สู้ไปด้วยกันนะคะที่รักมาโลนจ้าโลนสมัยได้จ้าเด้อให้เฮงปังปังรายงานวันพุธจ้าวันนี้วันพุธด้วยจ้า เห็นกระหนาพ่อจิ้มจิ้มนี่แหละนะจ้าเนาะอ้าวเก็บไว้ แช่ไว้ถ้าแล้วบัดนี้ก็ ก็สิใส่ได้สิได้หนาโล้นล่ะสิเฮ็ดโล้นจ้าเพราะว่ามันก็ต้องได้ แต่ละมือเฮาก็ต้องได้สแตนบาย ซูชิไปแล้วถ้าเราได้ทำงานนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็ลอกหนังกำพร้าออกสักก่อนเด้อจ้าเด้อก่อนสิมาตัดมาตก สู่ไปน้ำกันนะจ๊ะนะจ๊ะที่รัก ทำยังไงก็ให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะคะเอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังปังด้วยจ้า แกงซูชิก็ได้นะจ๊ะเนาะอืม มาจ้ามาเพื่อนเพื่อน มาลุย มามา คลิปสองต่อเนื่องนะคะ อึ๊บ สุกได้ไหนจะเท่าได้ เห็นกระหนาพ่อจิ้มจิ้มนี่แหละนะจ๊ะเนาะอ้าวเก็บไว้ แช่ไว้ถ้า มามา คลิปสองต่อเนื่องนะคะ อึ๊บ สุกได้ไหนจะเท่าได้ซูชิไปด้วยกันจ้า สมาได้จ้าเด้อให้เฮงปังปังรายงานวันพุธจ้าวันนี้วันพุธด้วยจ้า สู่ไปน้ำกันนะจ้านะจ้าที่รัก ทำยังไงก็ให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะ สู่ไปน้ำกันนะจ้านะจ้าที่รัก ทำยังไงก็ให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะ มื้อนี้สมัยใส่มีดดวงน้อยเบิ่งได้จ้าเด้อเพื่อนเพื่อนผู้ใดก็ได้ช่วยแชร์กดไลค์กดแชร์ ส่งงานแล้วนะคะไอเอพี่มาร์ค สวัสดีเพื่อนเพื่อนได้จ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดชูชีนี่แหละจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อนได้จ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดชูชีนี่แหละจ้า มื้อนี้สมัยใส่มีดดวงน้อยสู่ไปน้ำสมัยได้จ้าเด้อเพื่อนเพื่อน สู้ไปด้วยกันนะคะที่รัก มาโลนจ้าโลนสมัยได้จ้าเด้อให้เฮงปังปังลอยงานวันพุธจ้าวันนี้วันพุธด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนเพื่อนได้จ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดชูชีนี่แหละจ้า สเต็มบายออก จ้า มามามา มาสู่ ซูชิไปเลยค่ะเอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังปังด้วยจ้า แล้วบัดนี้ก็ ก็สิใส่ได้สิได้หนาโล้นล่ะสิเฮ็ดโล้นจ้าเพราะว่ามันก็ต้องได้ แต่ละมือเฮาก็ต้องได้สแตนบาย สู่ไปน้ำสมัยได้จ้าเด้อเพื่อนเพื่อน สู้ไปด้วยกันนะคะที่รัก มาโล้นจ้าโล้น สู่ไปน้ำกันนะจ้านะจ้าที่รัก ทำยังไงก็ให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนได้จ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดชูชีนี่แหละจ้า แต่งชูชีก็ได้นะจ้าเนาะอืม มาจ้ามาเพื่อนเพื่อน มาลุย สวัสดีเพื่อนเพื่อนได้จ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดชูชีนี่แหละจ้า ค่ะเอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังปังด้วยจ้า สู้ไปนำกันนะจ้านะจ้าที่รัก ทำยังไงก็ให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยจ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดชูชีนี่แหละจ้า อืมละเขาก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ้าเนาะอันนี้ขึ้นหน้าโลนนะคะนะ อ่ามา คลิปสองต่อเนื่องนะคะ อึ๊บ สุกได้ไหนจะเท่าได้ อ่าเนี่ย รับมีดให้คมนะคะ จ้า ใส่มีดดวงน้อยตัดซูชิมือนี่ สู้ไปกับสมัยได้จ้าเด้อให้เฮงปังปังรายงานวันพุธจ้าวันนี้วันพุธด้วยจ้า สู้ไปน้ำสมัยได้จ้าเด้อเพื่อนเพื่อน สู้ไปด้วยกันนะคะที่รักมาโลนจ้าโลนเต็มบายออก จ้า มามามา มาสู้ มาสู้ไปกับสมัยได้จ้าเด้อเพื่อนเพื่อนมาได้ยินเสียงมาเนี่ย เห็นกระหนาพ่อจิมจิมนี่แหละนะจ๊ะเนาะอ้าวเก็บไว้ แช่ไว้กับบีซูชิไปด้วยกันจ้า อืม ซูชิไปเลยค่ะโอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังๆด้วยจ้า สวัสดีเพื่อนๆด้วยจ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดซูชินี่แหละจ้า สเต็มบายออก จ้า มามามา มาสู่ ดีซูชิไปด้วยกันจ้า สวัสดีเพื่อนๆด้วยจ้าเด้อ สมัยก็ได้แต่คอนเทนต์ตัดซูชินี่แหละจ้า แล้วบัดนี้ก็ ก็สิใส่ได้สิได้หนาโล้นละสิเฮ็ดโล้นจ้าเพราะว่ามันก็ต้องได้ แต่ละมือเฮาก็ต้องได้ standby จ้า ใส่มีดดวงน้อยตัดซูชิมือนี่ สู้ไปกับเบิ้งด้วยจ้าเด้อเพื่อนเพื่อนผู้ใดก็ได้ช่วยแชร์กดไลค์กดแชร์ ส่งงานแล้วนะคะไอเอพี่มาร์คค่ะเอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังปังด้วยจ้า เต็มบายออก จ้า มามามา มาสู่ คน ก็ปาดนะก็เย็ดบางๆจ้านั่นแหละเฮ็ดไปได้แน่ กะสูตรไผสูตรมันนะจ้าเนาะ ซูชิไปด้วยกันจ้า อืม สู่ไปน้ำกันนะจ้านะจ้าที่รัก ทำยังไงก็ให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มนะคะโอ้ยข้าวเดี๋ยวสามนาทีแล้วยังยังปังปังด้วยจ้า จ้าเนาะ ตัวนี้สีสีเฮ็ดหนาโลนด้วยจ้าเด้อบัดนี้เด้อ อืมละน่าก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ้าเนาะอันนี้ขึ้นหน้าโลนนะคะนะจ้า ใส่มีดดวงน้อยตัดซูชิมือนี้ สู้ไปกับสมมาได้จ้าเด้อให้เฮงปังปังลอยงานวันพุธจ้าวันนี้วันพุธด้วยจ้า จ้าเนาะ